สวัสดีครับผมตะลอนถ่ายคลิปนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับพาทุกคนนะครับมาเดินตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับ ร้านนี้นะครับผมเป็นร้าน เป็ดพะโล้นะครับ สิงห์ชัยเป็ดพะโล้เทวดาชวนชิมนะครับผม ก็มีขายแบบ ยกตัวนะครับผม มีราคา480 500แล้วก็520นะครับแล้วก็จะมีแบบ
ราคาวันนี้นะมันรวมเครื่องใน
ราคาวันนี้นะครับผม
ถ้าไม่มีเครื่องในก็จะไม่ถึงเครื่องในมันจะหัก
อ๋อก็คือวันนี้จะ
ใช่
ขายในราคารวมเครื่องในนะครับปกติก็ ราคา ก็จะไม่ได้ ถึงขนาดนี้เนาะปกติเราขายไม่ได้รวมเครื่องในนะครับ แล้วก็จะมีเป็น ไส้ด้วยนะครับเครื่องในนะฮะมีคอนะอันนี้ก็คือ ซื้อแยกได้นะครับ
สี่
ก็คือ
330
เขาจะซื้อไป
จิ้มใหญ่เล็ก
ไหว้นะครับก็ต้องมีเครื่องในด้วยนะครับ นี่ครับ
ไม่ต่อคะอันนี้นะ ใส่น้ำตาลปี๊บโลนึงด้วยนะ
ก็คือครึ่งตัวก็ขายเนาะ
ขายค่ะ 230ค่ะ
ครับ 230นะครับ
ถ้าชิ้นเล็กอย่างเงี้ย120
ชิ้นเล็กแบบนี้นะครับ120 บาท
ใช่เนี่ยแบบเนี้ย
แบบนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ ตามงบตามกำลังได้เลยนะครับ
145 165 ค่ะใส่น้ำไปเลย
ใครซื้อไปกินคนเดียวก็ไม่ต้องซื้อเป็นตัวก็ได้นะครับ
ตัวน้ำของ
ครับผม นี่ครับ นี่นะครับต้มกัน2หม้อนะครับนี่ฮะ1 2นะครับแต่ว่าแม่ค้าบอกว่าวันนี้มา ต้มขายตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับหมดไป7หม้อแล้วนะครับ นี่ครับลูกค้าหยิบได้เลยนะครับ
ราคารวมเครื่องในแล้ว
วันนี้ขายในราคารวมเครื่องในนะครับทุกคนปกติก็เขาจะขาย แบบไม่ได้รวมเครื่องในก็ราคาก็อาจจะไม่ได้ถึง480นะครับ ถ้าเป็นคอวันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
พอละ30ค่ะวันนี้
คอละ30นะครับ
ปกติจะมี30กับ35 3 พอร้อย
ครับผมปกติก็จะมี30กับ35แล้วก็3คอร้อยนะครับ
โอเคอันนี้ตับคืนนะครับครบครับ มาดูก่อน
ไม่มีเลือดเหรอจ๊ะ
มีเลือดเหรอเลือดประมาณสัก10 นาทีอะค่ะ
เลือดขายไงอ่ะ
พอละ30จ้า
วันละ30
นี่นะครับผม ตับอยู่นี่ครับครบครับ
มีน้ำพะโล้ให้ด้วยแล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับ
รวมไปเลยนะครับ
ครึ่งตัวนะคะ
นี่ครับ
ใส่กล่องใส่ถุงคะ
ขอบพระคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากเลยครับพี่
ขอกล่องไป
กล่องใบหนึ่งเนาะ 500 บาทรวมข้างในจ้ะ ใช่ครับผมตับกึ่งเรียบร้อยครับผม
ถ้าเป็นครึ่งตัวเราไม่ได้เอาเครื่องในนี่คือราคาเท่าไหร่ครับ
230ค่ะ
230นะครับ
ก็จะเป็นไซส์46
ได้จ้ะ
ไซส์นี้ไซส์46 นะครับ
ได้ ได้จ้ะโอเคจ้ะ
ต้องบอกว่ามีหลายราคาหลายไซส์นะครับทุกคน
เรียบร้อยครับ500รวมข้างในเหมือนกันหมดครับผม เพื่อนครับ
นี่นะครับดูครับลูกค้ายกตัวนะครับ
แล้วแต่เลือกนะอันนี้ไม่มีคออย่างนี้มีคอ อันไหนดีคอเนาะ
อันนี้ก็ได้
ซื้อวันนี้ก็ได้นะคะ
ไม่มันแช่ตู้เย็นไว้ถึงวันไหว้ได้ไหม
ได้ค่ะได้แต่กล่องเนี่ยเวฟได้นะคะเผื่อถ้าจะไม่เทใส่จานนะคะ ราดน้ำพะโล้ไปหน่อยนึงเวฟ3 นาทีก็ได้แล้วค่ะ
กล่องนี้เวียบได้นะครับ
ได้ค่ะ
ใครเอาไปเก็บในตู้เย็นนะครับนี่ครับผม โอ้โหกล่องอย่างดีนะครับ
ไว้วันไหว้ได้เลยแช่ธรรมดาไว้ ไม่ธรรมดาแช่ห้องธรรมดาไว้ได้เลยเนี่ย ไม่เสียค่ะ ตัวเท่าไหร่ ถ้าแช่ถ้าหลายวันอ่ะเป็นอาทิตย์เนี้ยให้แช่ฟิตได้เลย
อันนี้ 48 รวมเครื่องในครับผมถ้าแมวเครื่องในก็เป็น46อันนี้500รวมเครื่องใน
อันไหนของพี่คะ
ครับผม
ตัวเท่าไหร่ ตัว23ค่ะ
ครับ
23
ไซส์นั้น
ผมเป็นไส้นะครับตัวนี้ขีดละ30
จ้า
บาทนะครับ
60
60 บาทนะครับขออภัย
ไส้จะแพงกว่าเพื่อน
ครับผม
บางสาขาขาย70ไปแล้วค่ะแต่ที่นี่ยังไม่ขึ้นไง
อันนี้คือเรายังไม่ขึ้นราคาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้
ที่นี่ไม่ได้ขึ้น
ก็ไม่ขึ้นนะครับตรุษจีนก็ไม่ขึ้น วันนี้ก่อนวันจ่าย1 วันนะครับแต่ว่า คนก็มาเดินมาซื้อก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ตลาดเช้าวัดไร่ขิงไม่ได้เปิดนะครับ
ใช่ เป็นเท่าไหร่คะ
ก็
130ค่ะ
เป็นบรรยากาศ ตลาดวัดนะครับก็จะมีเสียงพระนะครับผมให้พรกับ คนที่มาเดินนะครับ ตลาดนะครับเพราะว่าพระก็จะเดินเข้ามาบิณฑบาตด้วยนะครับในวัดนะครับตอนเช้านะครับ ก็ให้น่าจะให้พรทีเดียวเลยนะครับ
103 ไส้กับเลือดมานั่นแหละเจ้าเดียวกัน อันไหนของใครต่อนะ
ครับ
อันนี้ก่อนเนาะ เท่าไหร่คะ 90ค่ะ อันเนี้ยที่เอาออกอ่ะมันไม่มีอะไรนะพี่กระดูก
ใช่ไหมครับ
เพราะเคยเจอมาถ่ายแล้วบอกทำไมไม่ให้ตรงนี้
อ๋อตัวนี้คือมันไม่มีอะไรเนาะ
เนี่ยมันไม่มีอะไรมันไม่มีลิ้นมันอยู่ที่ตัวอย่างเดียว
ครับ เราเลยเอาออกให้นะครับ
ใช่ค่ะ
เอาไปก็กินไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่เอาไปกินไม่ได้จะไปทิ่มถุงด้วย
ครับผม
นี่นะคะพี่ 90อันนี้ของพี่นะใส่กล่องใส่ถุงจ้ะ
เอาไหมครับ
ดูแม่ค้าครับผม สับนี่เพลินมากเก่งมากครับ
ขีดละ30ค่ะ230จ้า
ฮะ ตัวแหละ มา แล้วจะข้ามไปฝั่งนู้นนะเดี๋ยวไปแล้วนี่ไปไว้ที่รถ
นี่ลูกค้าซื้อแบบเป็นตัวครับ ไซส์นี้480 บาทนะครับ
ตัวไหนดีจะเลือกไหม ไม่เลือกไปเลือกให้หน่อย
นะครับผมไซส์ใหญ่เลยนะครับ
100%จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะแบบไปกินเลย อันนี้ตัวเท่าไหร่จ๊ะ 500ค่ะนั้นอันนี้480พร้อมเครื่องในนะคะ ราคาพร้อมเครื่องในแล้ว
สิงห์ชัยเป็ดพะโล้เทวดาชวนชิมนะครับทุกคนนี่นะก็ เบอร์โทรร้านเขานะครับ 0804155145 นะครับผมตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับผมทุกวันอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ